ล่าสุด มี๊ พิศมัยถูกจับพิรุธใบหน้าเปลี่ยนไป กลายเป็นกระแสฮือฮาอย่างมากในโลกออนไลน์ หลังมีการแชร์ภาพของนักแสดงอาวุโสวัย 77 ปี มี๊ พิศมัย วิไลศักดิ์ อัพใหม่หมดทั้งหน้า คาง คอ หางตา 77 ยังแจ๋ว จนกลายเป็นประเด็นว่าพิศมัย วิไลศักดิ์แอบทำหน้าหรือไม่ โดยมีชาวเน็ตคุยกันว่าบินตรงไปเกาหลีทุ่มตังเป็นสิบสิบล้าน แต่ก็ไม่วายมีแชทออกมาว่าคุณแม่พิศมัยท่านทำที่ไทยนี่แหละ ทำด้วยราคาไม่แพงเวอร์วัง แต่แล้วมีพิศมัยปัดทำหน้ามาย้ำสวยธรรมชาติ หลังมีการแชร์ภาพของนักแสดงอาวุโสที่หน้าเด้งตึงเป๊ะสวยเปล่งปลั่ง จนกลายเป็นประเด็นว่าพิศมัย วิไลศักดิ์ทำอะไรกับใบหน้าหรือเปล่า ขณะที่อีกหลายคนก็มองว่ารูปดังกล่าวน่าจะเป็นการรีทัชมากกว่า ทั้งนี้มีพิศมัยก็ได้ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้กับทางทีมข่าวว่าเป็นรูปนานแล้ว ถ่ายแบบอะไรจำไม่ได้ เมื่อกว่า1 ปีแล้ว เขาก็เอาไปแต่งรูป มีถ่ายกันหลายคน นางเอกใหม่ นางเอกเก่า ผสมกัน เขาคงเอาไปรีทัช ไม่ใช่ตัวจริงเลย ตนเองไม่ได้ไปทำหน้า ไม่ได้ทำอะไรเลย เจอคนบอกว่าไปทำหน้าที่เกาหลีก็ตกใจมาก อีกทั้งยังเผยว่าไม่กล้าทำด้วย หวั่นหน้าเพี้ยน กระทบละคร ภูมิใจยังแข็งแรง ฝึกสมองต้องขับรถเอง เรื่องการดูแลผิวหน้าด้วยครีมบำรุงต่างๆก็ใช้ปกติ ดูแลปกติ กลางคืนก็มีทาครีม ครีมทาใต้ตาดำ บางทีก็นั่งนวดหน้าเอง แล้วก็เอาประคบเย็นมาประคบหน้าให้หน้าสบาย แต่อย่างอื่นไม่ได้ทำค่ะ ถ้ายิ่งไปทำให้มันตึงคนก็จะไม่เชื่อ จะมาเรียกเราย่าก็ไม่ได้ เป็นย่าแล้วก็ต้องตามวัย เวลาเราแสดงมันก็รู้สึกอบอุ่น สมกับเป็นย่า แต่ถ้าเกิดหน้าสวยมันก็เล่นอะไรไม่ค่อยออกสำหรับมีพิศมัย ที่ตอนนี้แม้จะเข้าวัย 81 ปีแล้ว แต่ยังแข็งแรงสุขภาพดีหน้าตาสดใส ซึ่งมีพิศมัยเผยว่าเคล็ดลับไม่มีอะไรมากแค่ปล่อยวาง